สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ อี พี ที่ สามสิบแปด ค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านมากมายหลากหลายรายการนะคะพี่ๆมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะพี่ๆค่ะสนใจถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม ค่ะ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆค่ะทาง ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม นะคะพี่ๆน้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันราคาเปิดอยู่ที่ สามร้อย บาททุกรายการ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะสนใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะพี่ๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆองค์สวยองค์งามนะคะพี่ๆคะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เป็นงานแกะสลักรายการนี้น่าจะเป็นงาอัดนะพี่ๆเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆคะราคาเปิดอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ สนใจถูกใจนะ ได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งของ อี พี นี้นะคะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามสิบแปด ค่ะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะพี่ๆจะได้ไม่ผิดพลาดตอนจัดส่งนะคะ ได้มาพร้อมกล่องนะคะ ได้มาพร้อมกล่องจัดส่งไปทั้งกล่องแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้เปิดราคาแบ่งปันอยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ บวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง ห้าสิบ บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สองค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่านพิมพ์ชลูดนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชลูดค่ะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆเลย แล้วก็มาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ๆพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำพร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สองค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สามรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่ค่ะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบพร้อมใช้งานเช่นกันนะคะ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่าน ไอ ดี ไลน์ ค่ะพี่คะรายการนี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ด้านหลังมีโค้ดเลขสามหลวงปู่ทิม แล้วก็ใต้ฐานก็จะมีปิดทองนะคะ แล้วก็มีโค้ดของหลวงปู่ทิมด้วยค่ะพี่ๆรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ สามร้อย บาทบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง ห้าสิบ บาทค่ะพี่ๆสะดวกโอนพร้อมโอนจัดส่งฟรีนะ สะดวกแบบไหนสามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สี่ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าจะเป็นเนื้อหินนะคะพี่ๆค่ะ จะเป็นคล้ายๆนางรำนะพี่ๆเป็นของสะสมนะน้องไม่ทราบที่นะคะขออภัยด้วยค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเนื้อหินหยกน้ำผึ้งนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รู้จักสนใจถูกใจนะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยผ่าน ไอ ดี ไลน์ ค่ะรายการนี้รายการที่ห้าค่ะต่อไปนะคะรายการที่หกนะคะรายการที่หกค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะปีสองสี่แปดสองนะคะเนื้อทองแดงค่ะพี่ๆแล้วก็มาพร้อมตะกรุดนะคะคุกลักถักเชือกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทเฉพาะ อี พี นี้เปิดโปรโมชั่นสามร้อยบาทให้นะคะพี่เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพื้นที่ห่างไกลนะคะก็ห้าสิบบาทตลอดสายเช่นกันค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะรายการที่หกมาพร้อมตะกรุดแบบนี้เลยค่ะพร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปาริสุทโธค่ะพี่ๆเนื้ออัปปาก้าลงยารุ่นเมตตามหานิยมปีสองห้าสามหกนะคะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะนครราชสีมานะคะพี่ๆขากรอบลงยาสวยงามเลยพร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยเช่นกันนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่แปดนะคะรายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะเหรียญพระพุทธโสธรนะคะเมืองฉะเชิงเทราค่ะปีสองสี่หกศูนย์นะคะมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะพี่ๆพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะรายการที่แปดเปิดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทนะคะรายการต่อไปรายการที่เก้านะคะรายการที่เก้าค่ะก็จะเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ๆของหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะองค์เก่าองค์สวยองค์งามมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่ๆเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะคะช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สามนะคะพี่ๆค่ะสำหรับรายการนี้ค่ะเป็นรายการที่เก้านะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบนะคะรายการที่สิบมาพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นแหวนนะคะพี่ๆค่ะแหวนพระอาจารย์ทองเท่านะคะเป็นแหวน บูชาครูนะคะวัดเขาอ้อนะคะของพระอาจารย์ทองเท่าค่ะพี่ๆรายการนี้เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะน้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยค่ะพี่ๆรายการนี้ได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะของพระอาจารย์ทองเท่าเป็นแหวนบูชาครูนะคะวัดเขาอ้อค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบนะคะราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระหางหมากแล้วก็พระคำข้าวนะคะหลวงพ่อลือสีลิงดำนะคะพี่ได้รับไปทั้งหมดสององค์นะคะสำหรับในนี้นะด้านในก็จะเป็นเหมือนลูกแก้วสารพัดนึกนะคะพี่ๆได้ไปพร้อมกันเลยนะคะจัดโปรโมชั่นแบ่งปันในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นใครไวใครได้ปิดก่อนให้สิทธิ์ก่อนแต่ขอปิดแล้วรับจริงนะคะพี่ๆน้องจัดส่งให้เลยทุกวันทางไปรษณีย์ไทยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆพระบูชาองค์เล็กๆนะคะพี่ๆตรงนี้นะจะสามารถถอดออกได้นะคะถ้าหากไม่แน่นอาจจะต้องอัดอะไรเข้าไปนะคะเป็นกระดาษหรืออะไรก็ได้นะพี่ๆได้มาแบบนี้แบ่งปันกันไปแบบนี้เลยค่ะพี่ๆคะสนใจถูกใจนะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นขออนุญาตเรียกว่าเป็นพระบูชาแล้วกันนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเก่าสวยแบบนี้เลยเปิดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทถ้าหากไม่ใช่ยังไงน้องขออภัยด้วยนะพี่ๆท่านใดที่รู้จักสนใจถูกใจนะคะสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆที่ช่องทางการติดต่อนะคะ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม ค่ะรายการนี้รายการที่สิบสองรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสามนะคะรายการที่สิบสามรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนื้อทองแดงนะคะหลังหนุมานเชิญธงค่ะปีสองห้าสองหนึ่งนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามค่ะราคาเปิดแบ่งปันสามร้อยบาทบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทค่ะพี่ๆปิดเกียร์รายการก็ได้นะคะสามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสี่นะคะรายการที่สิบสี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะเหรียญหล่อเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบห้านะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะวัดแม่น้ำคูเก่านะคะเหรียญหลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูเก่ารุ่นอรหันต์นะคะเก่าสวยแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมเลนนะถ้าหากน้องให้รับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันนะคะน้องขออภัยด้วยนะพี่ๆรายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบหกนะคะรายการนี้จะเป็นรูปหล่อนะคะหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามค่ะเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆค่าจะส่งบวกเพิ่มค่าจะส่งปลายทางห้าสิบบาทพี่ๆปิดเกียร์รายการก็ได้สามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะน้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดนะคะรายการที่สิบเจ็ดรายการนี้จะเป็นพระสังฆจายลายเสือนะคะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี่นะคะพี่องค์นี้สวยงามมากๆเลยมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่เก่านิดนึงนะคะขอคนที่รับได้ขอคนที่รับจริงค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆพิมพ์บัวข้างนะคะได้ไปพร้อมกล่องนะได้มาแบบไหนน้องก็จะส่งและแบ่งปันให้พี่ๆกันแบบนั้นเลยนะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆเป็นเหรียญเปียกทองหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะสวยงามค่ะพี่ๆค่ะปีสองห้าสองศูนย์นะคะรายการนี้ได้มาพร้อมกล่องค่ะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบแปดค่ะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้น้องทราบได้เลยค่ะพี่ๆสนใจถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเก้านะคะรายการที่สิบเก้าค่ะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีดค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีดเนื้อองค์เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบนะคะรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเครื่องรางน้ำเต้าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะพี่ๆรายการนี้มาพร้อมเนียบกันน้ำพร้อมกรอบพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นน้ำเต้าดูดซับนะคะของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะที่น้ำเต้าก็จะมีลงจานด้วยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระแม่กวนอิมนะคะเนื้อหินหยกน้ำผึ้งค่ะพี่ๆพระแม่กวนอิมนะคะสวยงามมากๆเลยด้านหลังก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับรายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดเปิดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทยอดโอนจัดส่งฟรีนะคะสะดวกแบบไหนแจ้งน้องเข้ามาได้เลยค่ะยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะจัดส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสองนะคะรายการที่ยี่สิบสองรายการนี้จะเป็นพระกิ่งเปาวเลศค่ะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆเลยนั่งอยู่บนเรือสำเภาแบบนี้นะคะเป็นกิ่งราชการนะคะพี่ๆเปิดราคาแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสามารถโทรเบอร์เข้ามาแอดไลน์เข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยโทรเบอร์เข้ามาก็แจ้งเป็น อี พี กับรายการให้น้องทราบพร้อมชื่อพระด้วยได้ยิ่งดีนะคะพี่ๆจะได้ไม่ผิดพลาดตอนจัดส่งนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสามนะคะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะปีสองสี่หกหกนะคะพี่ๆรายการนี้นะมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยนะคะสวยงามมากๆตรงขอบนี้เป็นงานยิงเลเซอร์ทั้งหมดนะคะสามารถสวมใส่ได้แบบยาวๆไม่หลุดไม่ลอกง่ายค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะรายการนี้นะคะจะเป็น อ่าหล่อโบราณพญาเต่าเรือนนะคะพี่สวยงามเก่าแบบนี้เลยนะคะรับชมแล้วชอบรับชมแล้วใช่สนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะพี่พี่ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สามสิบแปดราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาททุกรายการนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการที่ยี่สิบห้าค่ะรายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยค่ะองค์นี้สวยงามแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบหกนะคะรายการนี้ได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีนะคะปีสองห้าศูนย์สามเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆสวยคมชัดแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะหรือจะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยเช่นกันค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นสองหลวงพ่อก่านวัดพญาตนะคะองค์นี้สวยงามมากๆเลยมาพร้อมเลี่ยมเลนแต่อาจจะดูเก่านิดนึงนะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นพระเครื่องพระบ้านดูเก่านิดนึงนะขอคนที่รับได้ขอคนที่รับจริงค่ะพี่ๆน้องจะส่งให้เลยทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆนางรำนะคะพี่ๆเป็นของสะสมนะคะพี่ๆขาเนื้อหินหยกน้ำผึ้งนะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะรายการยี่สิบเก้ารายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะคะเนื้อเงินนะเก่าสวยนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยผ่าน ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม ค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบนะคะรายการต่อไปรายการที่สามสิบนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นสร้อยข้อมือนะคะตะกรุดนะคะพี่ๆของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะองค์สวยองค์งามนะคะพี่สำหรับรายการนี้เป็นสร้อยข้อมือตะกรุดนะคะหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้รายการที่สามสิบวันนี้มีมาแบ่งปันพี่ๆกันนะคะในราคาสามร้อยบาทสนใจถูกใจรีบแอดไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาได้เลยค่ะยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่ส สามสิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สามสิบเอ็ด รายการนี้จะเป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมค่ะพี่ๆองค์นี้เนื้อสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นพิมพ์นิยมนะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมองค์นี้สวยงามมากๆเลยค่ะเนื้อองค์นี้สวยงามสุดๆกันเลยค่ะพี่ๆแบ่งปันนะคะในราคานะคะพี่ๆเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ๆเป็น อี พี ที่สามสิบแปดนะคะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะน้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ด อี พี ที่สามสิบแปดนะคะต่อไปรายการที่สามสิบสองค่ะรายการที่สามสิบสองมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะพระอาจารย์นำนะคะพี่ๆวัดดอนสาราจังหวัดพัทลุงนะคะวัดดอนสาราจังหวัดพัทลุงนะคะพี่ๆปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองค่ะรายการที่สามสิบสองนะคะปีสองห้าหนึ่งเก้านะเหรียญท่านพระอาจารย์นำนะคะวัดดอนสาราจังหวัดพัทลุงค่ะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะน้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านค่ะหากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่สามสิบสองต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสามนะคะรายการที่สามสิบสามนะคะก็จะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะพี่ๆเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะมาพร้อมบัตรประกาศบัตรเกียรตินิยมนะคะพี่ๆของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นเครื่องรางเบี้ยแก้มาพร้อมบัตรประกาศบัตรเกียรตินิยมแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สามราคาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะพี่ๆเรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะรายการที่สามสิบสี่รายการนี้จะเป็นคดกะลานะคะของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ๆเป็นคดกะลาหลวงปู่ดู่นะคะพี่ๆเป็นอ่ากะลาตาเดียวนะคะสวยเลยสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นเครื่องรางนะพี่ๆตรงนี้จะมียันมีจานของหลวงปู่ดูนะสวยงามมากๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบห้านะคะรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดละคังนะคะพระสมเด็จวัดละคังค่ะพี่ๆองค์นี้สวยงามเลยเก่านิดนึงนะคะด้านในเป็นการถักลวดนะคะพี่ๆค่ะด้านนอกเป็นเลี่ยมพลาสติกนะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยรายการนี้รายการที่สามสิบห้าค่ะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบหกนะคะ สามสิบหกจะเป็นพระท่ากระดานนะคะพี่ๆ พระท่ากระดานนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ สามสิบเจ็ดจะเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะ ถ้าหากน้องให้รับชมภาพไม่ชัดขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเป็นงานเลี่ยมเลนนะคะอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะในการสร้างศาลาการประเรียนนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองเป็นเหรียญเจริญพรบนค่ะที่ฐานมีโค้ดเลขเก้าไทยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบแปดนะคะ สามสิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเนื้อเปียกทองนะคะหลวงพ่อคูณปาริสุโธนะคะพี่ๆเนื้อเปียกทองนะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดค่ะ รุ่นเพชรน้ำเอกนะคะพี่ๆขาเนื้อเปียกทองนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่สี่สิบนะคะรายการที่สี่สิบค่ะพี่ๆรายการนี้เลยมาพร้อมกล่องนะคะก็จะเป็นมีดหมอนะคะพี่ๆเป็นมีดหมอมีดปากกาของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะเป็นมีดหมอปากกานะเล่มเล็กแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพกพาสะดวกกันเลยนะคะสำหรับรายการนี้ได้มาพร้อมกล่องนะคะ อ่าเช่าบูชาเป็นของฝากของขวัญได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะที่ฝากล่องก็ระบุไว้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆมีลงจานที่ฝักด้วยค่ะแล้วก็ที่ด้ามก็มีนะพี่ๆมาจัดโปรให้นะคะในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นใครไวใครได้ปิดก่อนให้สิทธิ์ก่อนแต่ขอปิดแล้วรับจริงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้าค่ะมีดหมอหลวงพ่อเดิมต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะก็จะเป็นเหมือนเงินคดด้วงนะคะเป็นรูปช้างนะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นเหมือนเงินคดด้วงรูปช้างนะคะเป็นหล่อมารูปช้างแบบนี้เลยค่ะรายการนี้รายการที่สี่สิบนะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะหรือจะโทรเบอร์เข้ามาปิดได้เลยเช่นกันนะพี่ๆที่เบอร์โทรและ ไลน์ เบอร์เดียวกันนะคะศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สามค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆเนื้อเปียกทองนะได้มาพร้อมกล่องนะคะพี่ๆเก่าสวยเลยแต่องค์นี้ไม่เก่ามากนะคะในองค์เนื้อไม่เก่านะพี่ๆกล่องอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะรายการนี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะจัมโบ้หนึ่งนะหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสองนะคะรายการที่สี่สิบสองรายการนี้จะเป็นกวนอูนะคะพี่ๆเป็นเนื้อหินหยกนะคะแกะสลักเป็นกวนอูนะคะ พระกวนอูนะคะพี่ๆนี่เลยเป็นของจีนเนาะอ่าเป็นเนื้อหินหยกน้ำผึ้งนะคะพี่ๆท่านใดที่ชอบรู้จักสนใจถูกใจนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยที่ช่องทางการติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม นะคะพี่ๆหรือจะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งปิดได้เลยเช่นกันนะน้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสองค่ะต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสามนะคะรายการที่สี่สิบสามรายการนี้จะเป็นพระผงหลวงปู่โตะวัดประดูชิมพี่นะคะพี่ๆอ่านี่เลยสวยงามมากๆนะคะรายการนี้นะคะ อ่าเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆของหลวงปู่โตะนะคะน่าจะเป็นสมเด็จอ่ากีบบัวใหญ่หรือเปล่าคะพี่ๆประมาณนี้นะ ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะปลุกเสกสามไตรมาสค่ะพี่ๆสวยงามเลยสำหรับองค์นี้นะคะที่ฐานมีตะกรุดด้วยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสามค่ะต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสี่นะคะรายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ค่ะรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะสมเด็จปกโพนะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆเลยนะคะอยู่ในกล่องแบบนี้เลยค่ะ เนื้อผงนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นพระสมเด็จปกโพนะด้านขอบตัดแบบนี้เลยค่ะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้หลังสวยหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆไม่มีตำหนิเยอะแยะนะคะรายการนี้สวยงามค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบห้าจะเป็นลูกอมเป็นเครื่องรางนะคะพี่ๆลูกอมหรือลูกแก้วน้องไม่แน่ใจนะสีเขียวแบบนี้เลยนะคะพี่ๆของหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะมาพร้อมกล่องแต่ว่ากล่องอาจจะชำรุดนิดนึงค่ะพี่ๆขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะสำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นเครื่องรางนะคะพี่ๆของหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบหกนะคะรายการนี้จะเป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆเป็นพระรูปหล่อกิ่งนิ้วกระดกนะคะพี่ๆหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดกิ่งนิ้วกระดกนะคะพี่ๆองค์นี้สวยเลยเนื้อโลหะกับดำนะคะเป็นงานยิงเลเซอร์ใต้ฐานนะพี่ๆจังหวัดปัตตานีนะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะใต้ฐานโค้ดนะคะพี่ๆมีเลขโค้ดแบบนี้เลยค่ะหนึ่งเจ็ดเก้าสี่นะคะอยู่ในกล่องนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบหกค่ะต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะรายการที่สี่สิบเจ็ดรายการนี้จะเป็นตะกรุดนะคะพี่ๆหลวงพ่อกั่นนะคะตะกรุดแฝดหลวงพ่อกั่นวัดพญาตค่ะพี่ๆองค์นี้สวยเลยนะคะพี่ๆขออนุญาตไม่แกะออกจากถุงซีลนะเป็นตะกรุดแฝดนะคะตะกรุดคู่นะคะพี่ๆอ่านี่เลยค่ะตะกรุดคู่ของหลวงพ่อกั่นวัดพญาตค่ะ เป็นเครื่องรางนะคะพี่คู่รักถักเชือกด้วยนะสวยงามเลยแล้วก็ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ดค่ะต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะรายการต่อไปรายการที่สี่สิบแปดรายการนี้จะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินค่ะพี่ๆ พิมพ์ใหญ่นะคะมีกระหนกนะคะพี่กุลานทุ่งเศรษฐีนะคะเป็นพระเนื้อดินเผาค่ะพี่พี่คะพระซุ้มกอนะมาพร้อมบัตรประกาศบัตรเกียรตินิยมนะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะโทรเบอร์เข้ามาก็ได้เช่นกันนะคะน้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านยอดโอนจัดส่งฟรีนะคะยอดปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทปิดกี่รายการก็ได้นะคะพี่ๆคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดค่ะต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่มาพร้อมเครื่องรางนะคะพี่ๆคุกลักถักเชือกแบบนี้เลยเก่าสวยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเก้าค่ะต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะรายการที่ห้าสิบรายการนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรบน หลวงพ่อคูณนะคะพี่เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะรุ่นเมตตามหานิยมปีสองห้าสามหกนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะน้องขออนุญาตปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะพี่ๆปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายสนใจพระเครื่องพระบ้านสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆคะที่ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านหากผิดพลาดประการใดน้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆคะสำหรับ อี พี ที่สามสิบแปด นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ